ไปอยู่ไกลเกินไปนะคะ อินเทอร์เน็ตไม่ถึงนะคะทุกคน
ได้
ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ เล่นออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนะคะพี่ดาว เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ได้เหงื่อกันนะคะ ว้าว
อิ่มยัง
Test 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 test.
ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็จะมาร้องเพลงช้าๆให้ทุกคนฟังหน่อยนะคะ
Line in.
จับยก
น้องไมค์เอาเพลงอะไรคะ ไอเดียก็เหนื่อยเหรอลูก
ดูเหงื่อพี่ดูเหงื่อ
เดี๋ยว
<laughs> ดูพี่ดาวเหงื่อเต็มเลย
ดู เอส เอ
สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่ดาว
เอสเอ็ม
โอ้น้องไมค์ทำดีๆหน่อยค่ะ
เอาไว้เดี๋ยวโยนทิ้งทำไมคะ กินให้หมดเลยงั้นกินงั้นพี่จะกินให้หมด
น้องเดียกินให้หมดค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามน้องเดียด้วยนะคะ เดี๋ยว
น้องเดียคนสวยของเรา
อ่า ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามผลงานเพลงจากพี่สมายและพี่ดาวนะคะ
หา อันแรกใช่ไหม